โอเคครับ สวัสดีไปยังท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าและใหม่ เมื่อเราเข้าเกมครั้งแรก สิ่งแรกที่เราทำก็คือปิดเพลงครับ ปิดเพลงก่อนเลย เพลงดังมาก อ่า มิวตรงนี้เสร็จใช่ไหมฮะ เราก็ไปเริ่ม setting กันเลยครับ ไปด้วยความรวดเร็ว อันนี้คือการมุมมอง เอฟ โอ วี นะฮะ อันนี้ผมชอบเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ปรับเมาส์อย่างละเอียด ความเร็วเมาส์ฮะ อันนี้ลองไปหาเองครับ ผมถนัดความเร็วเท่านี้กับเมาส์ ดี พี ไอ สี่ร้อย เฮลิคอปเตอร์ ติดกลับมาปรับสุด อันนี้ก็ความเร็วแต่ละ scope ไปลองปรับแต่งกันในห้อง training กันดูนะฮะ อันนี้แล้วแต่ว่าเล่นช้าเล่นเร็วแต่ละคนไม่เท่ากัน ต้องไปลองปรับกันเอาเอง อืม แล้วก็มาที่นี่ครับหน้านี้ อันนี้ถ้าขี้เกียจกด W ค้างก็แนะนำให้ติ๊กครับผม แล้วก็ Lean Mode อันนี้ก็แล้วแต่ชอบกดค้างไหม หรือว่ากดทีเดียวแล้วให้ค้าง อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะ เราให้มันค้างไปเลย นี่ปรับสุดไปเลย โอเคอ่ะ เบื้องต้นสำหรับหน้าหน้าเกมเท่านี้ โอเคครับ มาหน้ากราฟิกกันต่อ สำหรับหน้านี้ก็มาปรับให้เป็น Full เอช ดี หรือจะเล่น ทู เค โฟร์ เค ก็แล้วแต่คอมนั่น ส่วนอันนี้ตอนแรกมันน่าจะตั้งอยู่ หกสิบ นะ แนะนำให้ตั้งสัก เก้าสิบ ก็ได้ มันจะได้ลื่นสักนิดนึง ส่วนคอมใครไม่แรงก็แนะนำให้ปรับ Direct สิบเอ็ด ไปนะ โอเค และตรงนี้ครับ ตรงนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ เวลาเราขึ้น scope นะครับ เวลาถ้าเราตอนแรก ถ้ามันอยู่ฝั่งนี้นะ scope เวลาซูมเข้าไปมันจะเบอร์เบอร์มัวมัวแบบไม่ชัดสักทีนะฮะ แนะนำเลยครับ ให้ปรับด้านซ้ายครับ คลิกด้านซ้ายนะ ซ้ายแล้วปรับขึ้นสักร้อยยี่สิบห้าก็ได้ฮะ แล้วตรงนี้ก็ unlimited ไปเลย โอเค ส่วนนี้ Shader ปรับไปครับ อันนี้ texture ผมขอสักกลางพอ Shadow ขอกลาง อันนี้ขอโร อันนี้ก็ต่ำไปเลย Motion ก็ต่ำไป ส่วนตัวผมใช้ Motion Blur นะครับ ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่อันนี้ไม่บังคับ โอเคครับ ไปหน้าต่อไปกันเลย หน้า Audio ในส่วนของหน้า Audio นะครับ มาหัวข้อนี้ก็ให้เลือกเอ่อหูฟังของเรานะฮะว่าตั้งใจหูฟังออกลำโพงหรือออกอะไรก็เลือกให้ตรงความต้องการนะครับผม เวลาเข้าเกมมาแล้วมันก็จะดังเลือกลำโพงไว้แต่ไปกดหน้า Windows เลือกหูฟังอย่างนี้มันก็ดังออกลำโพงนะฮะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นต้องมาเปลี่ยนในเกมนั้นๆ แล้วก็ออกเข้าใหม่เพื่อรีเซ็ตมันนะฮะ โอเค ต่อไปก็คือไมค์ฮะ ไมค์ตรงนี้ผมใช้เป็นไฟฟ้า เอ เอ็ม แปด นะฮะ เรากดเลือก อันนี้ก็คือเสียงพูดคุยในหมู่ฮะ เสียงพูดคุยในหมู่ อันนี้ก็ลองไปจูนเอาว่าชอบดังมากน้อยเพียงใด โอเค หน้าถัดไปครับ เราไปที่ Control สำหรับหัวข้อแรก Command Menu มันอยู่ Cap Lock ใช่ไหมครับ แต่ผมไม่ถนัด ผมถนัดเอาไว้แท็บฮะ นี่ เปลี่ยนเป็นแท็บในการคลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งที แล้วก็กดเปลี่ยน แต่ถ้าไม่อยากใส่ก็สมมติต้องการให้ลบ ลบออกไปให้เป็นนอนเงี้ย ก็คลิกเข้าไปหนึ่งทีแล้วกดปุ่ม delete บนคีย์บอร์ดนะ มันก็จะหายไปไม่มีเลย ถ้าต้องการลองเซตตามผมไปดูก่อนก็ได้ฮะ เพื่อจะได้เล่นง่ายขึ้น อันนี้ก็เซตเป็นแท็บไปฮะ ข้อที่สองปล่อยไว้ที่ enter ฮะ หัวข้อที่สามเราเปลี่ยนจากแท็บนะเป็นตัว T ตารางคะแนน อันนี้แล้วแต่จะเปิดไม่เปิด ส่วนนี้ก็เดิมๆ อันนี้ก็อยากให้ตั้งนะ ผมจะตั้งไว้ที่ alternate ด้านขวานะฮะ Toggle Compass View ที่ให้ตั้งเป็น alternate right ใช่ไหม มันก็คือเข็มทิศด้านล่างอะตอนแรกทุกคนอาจจะอยู่ด้านล่าง บางคนอาจจะไม่ชอบ ก็ ถ้าตั้ง alternate right เราก็กดใช่ไหม alternate right ดับขึ้นบนลงล่าง แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่คนถนัดนะ ชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะ ลองดู ส่วน อันนี้ครับ จากที่เรา ให้ตัว T เป็น scoreboard ไปใช่ไหม เราจะมาตั้งตรงนี้ให้เป็น cap lock แทนนะ มันคือ ฟังก์ชันของจ่า squad lead นั่นแหละครับ หรือว่าหัว lead Bravo Charlie ก็จะมีฟังก์ชันให้ใช้ ตั้งเป็น cap lock ครับผม ตรงนี้ก็ เดิมๆเลยฮะ ปล่อยไปเดิมๆเลย ไม่มีอะไร ไปหน้าถัดไปครับ หน้านี้ ตัว V ฮะ ตัว V คือการ เปิดไมค์คุยในพื้นที่เป็นไมค์ฟ้านะ คือใครที่อยู่รอบๆตัวเราจะได้ยินหมดนะสำหรับไมค์ฟ้า ส่วนตัว B คุยสำหรับใน squad เท่านั้นนะ ทีมของตัวเองไมค์เขียว ส่วนตัว G นะเป็น คุยระหว่างจ่าแต่ละ squad นะ จะใช้ได้เฉพาะจ่าเท่านั้นนะ อันนี้ โอเค แล้วหน้านี้ ที่ผมแนะนำอยากให้ตั้งเลยนะ คือ observe order อยากให้ตั้งไว้ที่ looking mouse ฮะ กด looking mouse กลาง หรือว่าจะใช้เมาส์ข้าง อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะ ผมบอกเลยว่าตั้งตรงนี้แล้วมันจะ mark ง่ายขึ้น เรา ถ้าใครตั้ง default เดิมๆ ไม่ได้เปลี่ยนตัว T นะ เราต้องกดตัว T ใช่ไหม แล้วก็กดเลือก เอาเมาส์เลื่อนมาเลือกมันมันลำบากนะ ผมบอกเลย เจอรถซูม คลิกเมาส์กลางปั๊บ mark ทันที อะไรอย่างนี้นะ จะง่ายกว่ากัน มาหน้าถัดไปครับ Infantry นะ ตัวนี้ก็เป็นการเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาปกติฮะไม่มีอะไรเนาะเดิมๆปล่อยเดิมๆไป อันนี้ ถ้าใครตั้งเมาส์เมาส์กลางหน้า mark ไปเมื่อกี้ใช่ไหมเป็นที่ว่าเป็น observe ต้องมาลบออกนะ ไม่งั้นปุ่มมันจะซ้อนกันครับ นี่คือการปรับโหมดการยิง ปุ่มมันจะซ้อนกันไม่สามารถปรับได้ ไม่สามารถ mark ได้ แล้วก็คลิกซ้ายไปแล้วก็ delete บนคีย์บอร์ดนะออกไปนะเพื่อไม่ให้ปุ่มมันทับซ้อนกัน ตรงนี้ก็เดิมๆไม่มีอะไร มาตรงนี้นิดนึง ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้หนึ่งนะ ผมจะใช้เมาส์ข้าง เมาส์สี่ จะตั้งไว้เมาส์สี่ แล้วก็ส่วนยาผมก็ไว้เมาส์ห้า ถนัดแบบนี้ แล้วก็เรียงใหม่ ประมาณนี้ฮะ เรียงซ้ายขวาปกติไม่มีอะไร โอเค ไปหน้าถัดไปครับ อันนี้ส่วนในของการ ขับยานพาหนะต่างๆนะ ก็เป็นพวกรถนะ ฮอเฮลิคอปเตอร์ก็จะแยกไปอีกทีนึง เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ เวลาเราขึ้นรถกดตัว F ค้างขึ้นรถแล้วเราสามารถย้ายที่นั่งได้นะ โดยการกดตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบ นะฮะ ว่าเราจะนั่งตรงไหน โอเค ตัว E เป็น สตาร์ท เครื่องใช่ไหมฮะ อ่า แต่ผมไม่ถนัดนะ ผมจะไว้ที่เลขห้า ผมถนัดเลขห้า เพราะว่ามันมีผลกับฮอฮะ เวลาผมบินฮอพอดีผมเซตปุ่มไว้มันทับซ้อนกัน ก็เลยต้องตั้งไว้เลขห้า อันนี้ก็ปกตินะไม่มีอะไร มาในส่วนของเฮลิคอปเตอร์ มือใหม่ก็อาจจะ ยังไม่ตั้งก็ได้ฮะ หรือจะตั้งตามก็ได้แล้วแต่อันนี้ yaw left มา จะตั้งไว้ตรง Q yaw right อันนี้อาจจะเร็วๆหน่อยฮะ มือใหม่อาจจะ ยังไม่ต้องบินฮอนะ เราเล่น infantry ก่อน อันนี้ปล่อยให้ คนที่เขาเริ่มมีชั่วโมงบิน บินไปก่อน หรือว่ามือใหม่อยากไปลองเล่นในห้อง training อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะอันนี้ ปิด up ปิด down low right low left นะ Selective Space Bar โอเคฮะ ในส่วนของการตั้งค่าก็มีประมาณเท่านี้ฮะ